ชาวเน็ตแห่จิ้นแห่เชียร์ เมื่อหนุ่มสาวโสดหมาดๆคู่นี้มาเจอกัน เกิดกระแสจิ้นสนั่นโซเชียลเมื่อหนุ่มหล่อสาวสวยอย่างโฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไร มาเจอกับหนุ่มโสดหน่อง ธนา ฉัตรบริรักษ์ กับคลิปคอนเทนต์ถูกถามว่าผมยาวหรือผมสั้น ซึ่งทั้งคู่พร้อมใจกันตอบว่าผมโสดครับ ซึ่งคลิปดังกล่าวหนุ่มหน่องยังได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจออีกผมนึง ที่บรรดาชาวเน็ตเห็นแล้วอดจิ้นอดเชียร์ไม่ได้เลย